อย่าบังคับผม อย่า เฮ้ยเหี้ย กูไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญกูเรื่องอะไร ไอ้หนูมานี่
ไปหนูว่าไปหาน้ำทานกันก่อนดีกว่าค่ะได้ใจ
ไม่ใช่เอารองเท้าวาง
เออพาเข้าไปไหนเล็กเล็ก เดี๋ยวผู้หญิงผู้หญิง
ไปทานน้ำเย็นๆกันนะคะจะได้
ถามว่าเชิญเชิญมุกควยอะไรเนี่ยใส่กุญแจมือเนี่ยถอดกุญแจมือเลย
ไอ้น้อง
จะไป
ไปค่ะไปหนูพาเดิน
ไม่ใช่
ไปน้องไปเป็นเพื่อนไหมครับ
ใจเย็นๆนะคะหนูไปหนูอยู่ด้วยค่ะ
ไม่ใช่ ผมใจเย็นอยู่แล้ว
ไปน้องไปเป็นเพื่อนหนึ่งครับ
ผมจบปริญญาตรี
ครับเป็นไรครับ
อัดเทปไปเลยไอ้ควาย
ใจเย็นๆนะคะ
ไอ้เหี้ยไอ้ดาบสองควายเนี่ย
เขาไม่อยู่เขายังอยู่ตรงนู้นอยู่เลยป่าด่าไปก็ไม่ได้ยิน
ไอ้ดาวสองดวงเนี่ยไอ้ควาย
เล็ก น้องน้อง ตรงปาก
ไปค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องไปเป็นเพื่อนนี่ครับ ที่นี่สถานีตำรวจนะครับไม่ใช่
สายที่ตำรวจแต่เป็นควายเปล่า
ครับ ไม่ใช่ครับเชิญเชิญครับเชิญ
ไม่ใช่ได้ไงใส่กุญแจมือผมเรียกผมทำผิดอะไร
ที่มีอาวุธปืนนะ
อัดเทปไปเลยนะ
ที่มีอาวุธปืนนะครับขอเชิญข้างในดิ
อาวุธปืนผมมีกฎหมาย
ครับ
ผมเจ้าของปั๊ม มีเงินไปร้อยล้าน ผมมีสิทธิ์พกปืนนายอำเภอให้ผมพกอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วมึงใส่กุญแจมือกูเรื่องอะไรกูไปทำอะไรใคร
ไปนั่งด่าข้างในข้างนอกเขาไม่ได้ยิน
ไม่ใช่ ตรงนี้แหละ
ตรงเนี้ยเสียงมันดังป่าเหนื่อยหนูแค่ไปนั่งด่า
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ไอ้ร้อยถูกควยเนี่ยมึงมาทำอะไรไอ้เหี้ย